ความไม่มีแล้วลีน่าจังซัดไม่ยั้งสื่อ-หมอปลาจะทำลายศาสนาพุทธปมหลวงปู่แสง ล่าสุดลีน่าจังได้ออกมาไลฟ์สดซัดเดือดถึงน้ำฟ้าหมอปลาและผู้หญิงที่ไลฟ์สดเสื้อสีน้ำเงินไม่รู้ว่าคุณเป็นใครไม่เหมาะสมคุณต้องทำการบ้านเยอะๆเวลาไปทำข่าวอย่าเอาแต่เรตติ้งอย่าเอาแต่ความมันอย่าเอาแต่กระแสโดยคลิปดังกล่าวลีน่าจังซัดเดือดว่าน้ำฟ้าหมอปลาและผู้หญิงที่ไลฟ์สดเสื้อสีน้ำเงินใช่ไม่รู้ว่าคุณเป็นใครไม่เหมาะสมและคุณต้องทำการบ้านเยอะๆเวลาไปทำข่าวอย่าเอาแต่เรตติ้งอย่าเอาแต่ความมันอย่าเอาแต่กระแสนี้พระผู้ใหญ่อายุ100ปีแล้วเขาป่วยเขาเป็นอัมพาตครึ่งตัวความจุดๆไม่มีแล้วเพราะอัมพาตครึ่งตัวก็หมายถึงเส้นเลือดในสมองแตกเลือดจะไปเลี้ยงท่อนล่างไม่ได้แล้วร่างกายไม่เคลื่อนไหวแล้วคนที่เป็นอัมพาตสมองมันจะพิการไปด้วยต่อให้เขาไม่ใช่พระผู้ใหญ่เราต้องเมตตาสงสารเขาเพราะเขาเป็นคนแก่อายุ100ปีคุณคิดว่าถ้าคนคนนี้เป็นพ่อแม่คุณเป็นญาติคุณน้องน้ำฟ้าขนาดป้ารัฐคุณยังสงสารคุณยังบอกเลยผัวเขาไม่ดีลูกเขาไม่ดีไม่มาดูแลป้ารัฐป้ารัฐอายุแค่63ปีเท่านั้นตนเองยังแข็งแรงแต่นี่พระอายุ100ปีอัมพาตครึ่งตัวตั้งแต่ปี2540เป็นมา25ปีเคลื่อนไหวไม่ได้ต้องทำการบ้านเยอะๆกำลังจะทำลายศาสนาพุทธนะเนี่ยพวกคุณกำลังจะทำลายศาสนาพุทธขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ